ถึงวัดก้อนละถึงวัดก้อนละ
อืม
มองเก้าละ
บัดนี้เลยเลยจุดธูปติรึจั่งใดเว้าให้ผมฟังหน่อยนี่อันมื้อคืนนี่เฮ็ดหยังเกาะมัน
สวดมนต์ขอพรขอโชคขอลาภเพิ่น
โอ้ อยู่หม้องป่าช้านั่น
เออ มองกัน
คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ว่ายายตองมาจั่งใดน้อนี่เนาะยายตองสวัสดีครับ
มาหาเนี่ยละเออวันนี้
สวัสดีครับมาจั่งใด มาหาจั่งใดน้อนี่เนาะ
เออ
โอ้มาหาฮอดบ้านเลยบาดนี่มาพี่มาพี่ไงมาพี่มานั่งนั่งพี่มานั่งนั่งพี่มานั่งนั่งพี่มานั่งพี่มานั่งพี่เดี๋ยวโอ้ยมาจั่งใดแต่เช้าถึงนอนนี่เนาะมาพี่มานั่งพี่มานั่งแจ้งๆเถอะมา
อ่า
มาพี่เด้อมาพี่มาพี่โอ้ยเอาพี่น้อง
ไหนมันแจกกัน
เอามันมานั่งนี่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 นั่งทางนี้ก็ได้ครับนั่งเลยนั่งเลยนี่น้ำกินน้ำกินก็มีเด้อ
อ่า
โอ้ยมาเดี๋ยวเนาะบ่แจ้งบ่นั่นล่วงหน้าเลยนี่เอามาฮอด
โอ้ยมันแจ้งโชคสวดมนต์ขอพรขอโชคขอลาภมาคืนนี่
หืม
เออสวดมนต์แล้วก็ไปเขาให้ไปจุดธูปยังก็ได้มานี่หกห้าห้าเก้า
แบบแบบใดก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเว้าเว้าให้ผมฟังหน่อยนี่อันมื้อคืนนี่เฮ็ดหยังเกาะมัน
สวดมนต์ขอพรขอโชคขอลาภเพิ่น
โอ้ อยู่หม้องป่าช้านั่น
เออมองกันถึงวัดก้อนละ
อืม
มองเก้าละ
บัดนี้เลยเลยจุดธูปติรึจั่งใด
เออจุดธูปได้หกห้าเก้า
โอ้ เลขธูปน่ะ
เออเลขธูปหกห้าเก้า
โอ้ได้หกห้าเก้าเอ้าที่ออกให้พี่น้องเบิ่งอยู่มันเนาะ
เออเบิ่งเบิ่งจักหน่อยนั่น
เอาแต่ว่าเลขเลขมื้อนั้นมื้อไปหาเที่ยวสุดท้ายนี่ของของยายต๋องนี่อิหยังเกาะจำได้บ่
สี่สามแปด
แม่นบ่
เออสี่สามแปด
สี่สามแปดกับ
กับ
บ่แม่นนะ
หนึ่งเก้าหนึ่ง
หนึ่ง หนึ่งเจ็ดหนึ่งอันสุดท้ายนั่น
เออสุดท้ายหนึ่งเก้าหนึ่งอันก้อนนั่น
อันอัน
อันหนึ่งเจ็ดหนึ่ง
อันก่อนหนึ่ง โอ้อัน อันตอนแรกอันที่ฝันว่า อิหยังก็นกนก
เออ นก
นกแกง
เออนกแกงไงเก้า
นกแกง
เออเป็นมันมัน
ผู้ใหญ่เลยว่าหนึ่ง
อ่านมันแล้วมันเป็นเจ็ดเป็นเก้า
หนึ่งเก้าหนึ่งเนาะอันอัน
เออเป็นหนึ่งเก้าหนึ่ง
ที่ไปตามต่องวดนั่นบัดนี้บัดไปไปเที่ยวหลังนี่ผู้ใหญ่ว่า มันบ่แม่นนกแกงเขาเขาเอิ้นนกแจงบ่
เออนกแกง
ก็เลยบ่แม่นตีตีเป็นตีเป็นเจ็ดบ่ได้ ต้องตีเป็นเก้าแม่นบ่
เออตีเป็นเก้า
โอ้ก็เลยได้หนึ่งเก้าหนึ่งเออเอาจำได้แล้วเท่าความไปหน่อยหนึ่งคลิปสุดท้ายบัดนี้มื้อนี้
เออ
เรามานี่ถือกระดาษแผ่นนี้ เกเรเกเรมานี่ว่าไป เฮ็ดหยังไปสวดมนต์ขอ แล้วก็จุดธูปติไง เนี่ย
เออแล้วก็จุดธูป
เนี่ยถือกระดาษมาเนี่ยนี่นี่เราเขียนมาเองเลยนี่
เออนี่
เอา เฮ็ดคลิปแบบฟ้าวๆเด้อพี่น้องคลิปนี้บ่ได้
เออ
บ่ได้เขียนให้พี่น้องเบิ่งอีกเด้อนี่อัน
มันบ่มาหามันโดนก็สิเสียใจอีก
ครับ โอ้หามันมาเนาะ
เออหามันมา
ก็บ่หลายตัวดอกเอาอันอันเก่าก็แค่ หนึ่งเจ็ดหนึ่งกับหนึ่งเก้าหนึ่ง
อืมเลขเก้าโตเท่านั้น
ครับอันนี้ก็ หกห้าเก้าเอาอันนี้จุดธูปได้ เมื่อคืนนี้ ใกล้แล้วพี่น้องโค้งสุดท้ายถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายของพ่อใหญ่ตองก็แล้วกันว่าที่ไปหาอีกอยู่แต่ว่ามันบ่ทันได้มีเวลาไปแต่ว่าหวยที่ออกแล้วแหละถ้าไปทันก็สิไป ไปบ่ทันก็สิบ่ได้ไปจังซี่นะพอดีเลยพ่อใหญ่มา โอ้มาบอกฮอดบ้านเลยพี่น้อง หกห้าหนึ่งให้เพิ่นไปจับเอาเนาะ
เออหกห้าเก้า
ไปตัดเอา หกโอ้หกห้าเก้า <laughs> เราจำบ่ลืมแอดเว้าผิด หกห้าเก้าเด้อพี่น้องอีกตัวหนึ่งเด้อของพ่อใหญ่ต๋องเด้อถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายนะครับหกห้าถ้าถ้าตัดก็สิเป็นหกห้าหกเก้า ห้าเก้าจังซี่เนาะ แค่นั้นตัว
แค่นั้นแล้ว
บ่หลายตัวเด้ล่ะ
เออบ่หลายโต
อ่ะนี่เอาพี่น้องเบิ่งตัวเลขตามนี้เด้อถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายกันแล้วกันสำหรับตัวเลขของพ่อใหญ่ต๋องเนาะ ครับ สิสิไปไสต่อบ่มีธุระไปไสหรือว่า
เอาเครื่องไว้ให้เขาเบิ่ง้ให้
โอ เอาเครื่องอิหยังล่ะ
ปั๊ม ปั๊มลม
โอ้ มันเป็นหยังมันห่างเอาไปซ่อม
มามันก็เอา ไปหาของห้างมาได้มันก็ว่ามันดีมันเอาไปให้มั้นจะขายพันหนึ่ง
โอ โอ้
เออขายพันหนึ่งก็บ่ทันได้เงินมันดอกเขาก็ทันได้มาเช็คมาหยังเบิ่งมันสิเสียหน่อยเสียหลายนะ
อืม มันใช้ได้บ่ฮะนี่
ก็บอกแห้งอยู่
อืม
แห้งอยู่แต่ว่าสายหัวขีดหัวหยังมันบ่มี
อืม มันเอาเฮ็ดหยังได้แหน่สูบน้ำได้บ่
ที่เอาไปหาบักสุก
โอ้เดี๋ยวไปหาสร้างสุก
เออให้เขาเช็คบ้างให้กันได้ก็สิเอา
เอา
มาท่านเช็คตังเอาดอก
โอ้มื้อนั้นมื้อนั้นพ่อใหญ่ใส่เสียขาด ถ่ายคลิปออกไปเพิ่นว่าทำไมไม่ซื้อเสื้อให้คุณตาหน่อยว่าซั่นว่าโอ้ยโอ้บ่อึดบ่อยากดอกเสียเดี๋ยวสิหาให้เราอยู่ อืมอันพี่น้องลางเที่ยเพิ่นก็บ่ฮู้ดอกว่าเวลาไปได้ให้หยังพ่อใหญ่บ่ก็เฮาบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งดอกเนาะ อ่ะสำหรับงวดวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เอ้ยหกสิบเจ็ดโอ้ยามมื้อเช้ายังค่อยเว้าผิดเว้าหลงเว้าลืม มาเบิ่งเลขตัวนี้เลยเว้าไปนำเลย เอานี่ถือให้พี่น้องเบิ่งอีกแหน่บ่ได้เขียนให้อิหยังรายละเอียดให้เด้อพี่น้อง จำเอาแต่ว่านี่คืองวดวันที่ หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับของพ่อใหญ่ต๋อง นะครับ หรือว่าปู่ฤาษีต๋องผู้เฒ่าเฝ้าป่าช้านะครับหกห้า เก้า ถ้าที่ตัดก็เป็น หกห้า หกเก้าห้าเก้าซ้ำนี่เนาะแม่เนาะเอาคลิปนี้บ่ต้องเอาหยังหลายดอกเอาสั้นๆให้พี่น้องเบิ่งถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายนะครับอ่ะ เอาแต่
มียาติด
เอาสูบเลยเดี๋ยว เดี๋ยวอีกจักหน้อยผมก็สิไป ธุระคือกัน เพราะว่าวิกนี้ก็คือสิบ่ได้ไปตามหม่องใดอีกแล้วล่ะเบิดแล้วล่ะ มัน
จ่อย
จ่อแล้วครับมื้ออื่นแล้วมื้ออื่นก็หวยออกแล้ว มื้อนี้ให้พี่น้องเบิ่งของ พ่อใหญ่ต๋องผู้เฒ่าเฝ้าป่าช้าเนาะเรา เราจุดธูปได้เมื่อคืนเราย่านมันออกหามันออกหก ห้าเก้านี่ ย่านเสียดายว่าซั่นเลยเลยมาฮอดบ้านเลยครับพี่น้องอ่ะก็ขอบคุณยายต๋องหลายๆครับผมครับยายต๋องครับสวัสดีครับขอบคุณหลายๆครับ อ่ะเป็นแนวทางเด้อพี่น้องมักชอบจังค่อยเอาบ่มักบ่ชอบเบิ่งผ่านๆเนาะเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ไว้พ้อกันใหม่นะครับในคลิปหน้าสวัสดีครับ